ในฐานะที่มีโอกาสได้ดู tv 100 นิ้วในบ้านครั้งแรก ต้องบอกเลยว่าประทับใจมาก ๆ เลยค่ะ จอใหญ่สะใจมาก ๆ tv ของ Hisense รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับเทคโนโลยีถนอมสายตาค่ะ เวลาที่ดูกับติ๊บตีมก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีแสงสีฟ้าทำลายสายตาของลูก ๆ ยิ่งเวลาดูคลิปไลฟ์สไตล์ของน้องหมาได้ภาพที่คมชัด แล้วก็ลื่นไหล ถูกใจมาก ๆ เลยค่ะ หรือว่าจะดูคลิปทำอาหารที่ปอยชอบนะคะ ก็ได้ภาพที่คมชัด และก็ความละเอียดดีเช่นกันค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะมี mini home theater ที่บ้านนะคะ รุ่นนี้มีระบบ Dolby Atmos นะคะ ที่ให้เสียงกระหึ่มเหมือนกับมี mini home theater ที่บ้านเลยค่ะสำหรับใครที่อยากทดลองมีประสบการณ์ดีๆ แบบนี้นะคะ ก็สามารถไปรับชม tv 100 นิ้วได้ที่ Hisense ทุกสาขานะคะ หรือว่าถ้าอยากจะเป็นเจ้าของนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะ ติดต่อพนักงานขายได้เลยนะคะ ถ้า tv 100 นิ้วที่คมชัด แล้วก็มีรับประกันหลังการขายที่ดีแบบนี้แนะนำ tv ของ Hisense เลยค่ะ tv 100 นิ้วของ Hisense เท่านั้นนะคะ